หุ้นกู้ที่เปิดให้ประชาชนนะครับและสถาบันนะได้จองซื้อซึ่งมีหุ้นกู้อัตราดอกเบี้ยตั้งแต่ 4.21% ไปจนถึงสูงสุด 5.9% นะครับมีหุ้นกู้ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น True บ้านปูนะครับ Origin นะเมืองไทย Capital Air Asia นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ หุ้นกู้บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5% นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ BBB บวกนั่นเองนะครับ บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนเสนอขายให้กับผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะบุคคลทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 9 10 และ 13 พฤษภาคม 2567 เท่านั้นนะครับ บริษัท Origin Property จำกัดมหาชนบริษัทจดทะเบียนในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวนทั้งหมด 3 ชุดด้วยกันเรามาได้ไล่ดูทีละชุดนะครับชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 1 ปี 10 เดือน 8 วันอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.25% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.85% ต่อปีครบกำหนด ปีพ.ศ. 2570 แล้วก็ชุดสุดท้ายหุ้นกู้ชุดที่ 3 อายุ 3 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 นั่นเองนะครับมูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท โครงการตราสารหนี้อยู่ภายใต้นะครับตราสารหนี้ปี 2565 โครงการหุ้นกู้วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 18,000 ล้านบาทนะครับและโครงการตั๋วแลกเงินระยะสั้นวงเงินไม่เกิน 2,500 ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดย ออกเสนอขายนะครับวันที่ 9 10 และ 13 นะครับพฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ UOB เคเฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัด รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์ กสิกร กสิกรไทยจำกัดมหาชน ในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนสำหรับการจองนะครับการจัดจำหน่ายและก็การจัดสรรหุ้นกู้นะครับให้กับผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นไม่รวมสาขาหรือหน่วยงานขายอื่นของบมจ.หลักทรัพย์กสิกรนะครับนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัดนั่นเองอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ BBB บวกนะครับแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งเมื่อวันที่ 23 นะครับเมษายน 2567 นั่นเอง หุ้นกู้บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 4 ปี 27 วัน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.95% ต่อปี จริงๆมี 3 ชุดนะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ แล้วก็ผู้ลงทุนสถาบันนะครับ หุ้นกู้เป็นระดับ BBB บวกนะครับ เสนอขาย จ่ายอัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ วันที่เปิดจองซื้อวันที่ 14 15 16 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับ เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนเนี่ยให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถนะครับ สินเชื่อโฉนดที่ดิน และสินเชื่อส่วนบุคคลแก่ลูกค้ารายย่อยที่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็เอาพวกทะเบียนรถนะครับ โฉนดที่ดินไปจำนองนะครับ เอาเงินออกมาใช้จ่ายก่อนนะครับ เวลายามจำเป็นนะ บริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 3 ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 2 ปี 22 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.3% ต่อปีนะครับ ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี 21 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.8% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน ชุดที่ 3 นะครับ อายุ 4 ปี 27 วัน อัตราดอกเบี้ย 4.95% ต่อปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ โดยหุ้นกู้ทั้งหมดเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ มูลค่าตาไว้หน่วยละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับ โดยเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไป ผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อวันที่ 14 15 16 พฤษภาคม 2567 อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ BBB บวกแนวโน้มระดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2567 อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนปี 2566 วงเงิน 135,000 ล้านบาทนะครับ โครงการมีอายุ 2 ปี ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับโดยเฉพาะผู้บุคคลธรรมดาโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้น ได้แก่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ธนชาติจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์โกแบ็กจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้สำหรับการเสนอขายหุ้นกู้ต่อผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ลงทุนสถาบันนะครับ อันนี้เสนอขายเฉพาะผู้ลงทุนทั่วไปและผู้ ลงทุนสถาบัน นะคือธนาคารกสิกรไทยจำกัดแล้วก็ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับเรามาดู fact sheet กันหน่อย หุ้นกู้บริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ2ปี6เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 5.9% ต่อปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยนะครับทุกๆ3เดือนนะเปิดจองซื้อในระหว่างวันที่7ถึง9พฤษภาคม2567นั่นเองนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยแล้วการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้มีหลักประกันนะครับซึ่งออกหุ้นกู้นะและไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนได้นะครับหุ้นกู้อายุ2ปี6เดือนอัตราดอกเบี้ย 5.9% ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนนั่นเองนะครับมีประกันผู้ค้ำประกันคือบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัทในสัดส่วน 100% ตกลงเป็นผู้ค้ำประกันการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยและหนี้เงินอื่นใดนะครับของบริษัทตามหุ้นกู้และข้อกำหนดสิทธิ์ของหุ้นกู้และสัญญาค้ำประกันจำนวนไม่เกิน 1,722 ล้านบาททั้งนี้โปรดพิจารณารายละเอียดของสัญญาค้ำประกันตามที่ระบุไว้ในเอกสารหน้าท้ายนะครับ3ของข้อกำหนดสิทธินั่นเองนะครับ เปิดให้จองซื้อนะครับ 7-8-9 พฤษภาคม 67 บริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดมหาชนไม่ใช่จำกัดมหาชนบริษัทไทยแอร์เอเชียจำกัดนะครับเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่1นะครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 มูลค่าตามไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทเสนอขายหุ้นกู้ไม่เกิน 1,500,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,500 ล้านบาท หุ้นกู้อายุ2ปี6เดือนอัตราดอกเบี้ย 5.9% ต่อปี นะครับโดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ BBB ลบนะครับแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 นั่นเองเสนอขายผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นนะครับผู้ค้ำประกันบริษัทเอเชียเอวิเอชั่นจำกัดมหาชนผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดระยะเวลาการจองซื้อ 789 พฤษภาคม 2567 นะครับ หุ้นกู้บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 12 ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.21% เสนอขายประชาชนเป็นการทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเตรียมพร้อมเลยนะอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้นะครับเกรด A บวกเลยทีเดียวนะครับก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 7 8 9 พฤษภาคม 2567 นั่นเองนะครับบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนเสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันได้จองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ หุ้นกู้ดังกล่าวแบ่งออกเป็นนะครับหุ้นกู้อายุ 2 ปี 3 เดือนนะครับครบกำหนดไถ่ถอน 2569 อัตราดอกเบี้ย 3.1% ต่อปีนะครับเนี่ยเห็นไหมมีหลายชุดเลยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเอามาพูดคุยกันก่อนนะ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้4ชุด5ชุดด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันทีละชุดชุดที่1นะครับ2อัตราอายุ2ปี3เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.1% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 ชุดที่2นะครับหุ้นกู้อายุ5ปี9เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2573 ชุดที่3หุ้นกู้อายุ7ปีอัตราดอกเบี้ย 3.76% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2574 ชุดที่4นะครับหุ้นกู้อายุ10ปีอัตราดอกเบี้ย 4.08% นะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 ชุดที่5นะครับหุ้นกู้อายุ12ปีอัตราดอกเบี้ย 4.21% ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2579 เสนอขายต่อประชาชนเป็นการทั่วไปนะครับโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับ มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ อยู่ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนปี 2567 นะครับ ซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้ของบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนปี 2567 วงเงินนะครับ 50,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ โดยอันดับความน่าเชื่อถือนะครับ A บวกแนวโน้มอันดับเครดิตโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2567 ระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ 789 พฤษภาคม 2567 ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ธนาคาร UOB จำกัดมหาชนนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคาร ในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ
หุ้นกู้บริษัท True Corporation จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้นะครับอายุสูงสุดคืออายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยโดยประมาณ 4.5% ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยที่แน่นอนนะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ A บวกเสนอขายให้กับประชาชนทั่วไปได้จองซื้อเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนนะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะครับโดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ได้สิทธิ์ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ3เดือนเปิดให้จองซื้อในระหว่างวันที่ 23 24 และ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับโดยหุ้นกู้ที่เสนอขายมีทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันเรามาได้ดูทีละชุดกันนะครับ ชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 1 ปี 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยนะครับคงที่ร้อยละโดยประมาณ 2.95 ถึง 3 ต่อปีนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2568 นะครับนี่ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 อายุ 2 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ย 3.45 ถึง 3.55% ต่อปีโดยประมาณนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2569 ชุดที่ 3 หุ้นกู้อายุ 3 ปี 3 เดือนอัตราดอกเบี้ย โดยประมาณ 3.7 ถึง 3.85% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 ชุดที่ 4 อายุ 5 ปี 3 เดือนอัตราดอกเบี้ย 4 ถึง 4.2% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2572 นะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายชุดที่ 5 นะครับหุ้นกู้อายุ 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 4.3 ถึง 4.5% ต่อปีครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 นะครับซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอนนั่นเองนะครับโดยหุ้นกู้ทุกชุดนะครับจะ จ่ายดอกเบี้ยนะครับชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนั่นเองนะครับ เสนอขายกับประชาชนเป็นการทั่วไปโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะบุคคลผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับมูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนั่นเองนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้ A บวกแนวโน้มอันดับคงที่โดยบริษัทที่เรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2567 นะครับผู้ออกหุ้นกู้จะมีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ โดยโครงการหุ้นกู้อยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนปี 2566 วงเงิน 280,000 ล้านบาทนะครับโดยโครงการหุ้นกู้มีอายุ 2 ปีผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคาร UOB จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดู fact sheet กันหน่อยนะครับจองซื้อวันที่ 23 24 และ 27 พฤษภาคม 2567 เท่านั้นนะครับ